สำหรับคันนี้เป็นรถรุ่น 2 ประตู V-Cross 3.0 Z ค่ะ ตัวนี้กับสีส้มใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 917,000 บาทค่ะ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของคิ้วล้อสีเมทัลลิกค่ะ ถือว่าจบหล่อมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ หล่ออีกแบบนึงนะ ตัวนี้นะคะ บอดี้ปี 2024 ค่ะ สีส้มใหม่สวยไหมคะ นานๆทีจะมีเข้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ กับสีส้ม ถ้าสีส้มเดิมจะเห็นไหมคะ เห็นมองเห็นไกลๆ จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นส้มใหม่นะ จะเข้มกว่าเดิม ค่อนไปทางแดงๆหน่อยนะคะ วันนี้มีโอกาสเอามาให้ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันค่ะ กับสีส้ม 2 ตัว V-Cross 3.0 Z Body ปี 2024 ค่ะ มาดู detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ด้านหน้ากระจังหน้า Three Dimension มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ 3 เฉดสีด้วยกันค่ะ จะมีสี เทาเมทัลลิกนะคะ แล้วก็บรอนซ์เงินเมทัลลิกตัดกับสีดำด้าน ตรงนี้จะเป็นดำด้านนะคะ ดีไซน์กระจังหน้าจะเป็น 2 ชั้นขนาดใหญ่มาพร้อมโลโก้ Isuzu Chromium ดีไซน์ล่าสุดนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายลมดีไซน์ใหม่ ลวดลายคล้ายๆกับรังผึ้งมีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของชิ้นงานกันชนหน้าค่ะ ออกแบบมา Air Curtain นะคะ มีรูระบายอากาศด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ ใส่ในส่วนของคิ้วล้อมันจะบัง Air Curtain ด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ เพิ่งสังเกตเห็นนะคะ <laughs> ตอนที่รีวิวนี่เลยนะคะ ถ้าเราใส่คิ้วล้อสำหรับรุ่นนี้นะ มันจะมาบังในส่วนของ Air Curtain ตัวนี้จะต้านลมนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ปกติตัวนี้จะเป็นช่องอากาศนะคะ ลดแรงต้านทานช่วยให้ลู่ลมนะ แต่ตัวนี้เมื่อเราตกแต่งด้วยชุดแต่งของคิ้วล้อเพิ่มเติมนะคะ มันจะบดบังในส่วนของช่องระบายอากาศ ตรงนี้นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีแล้วกันนะคะ เพราะเป็นบอดี้ปี 2024 นะ มาดูในส่วนของ detail ของตัวรถกันต่อค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวถ้าเป็นรุ่นปี 2023 หรือก่อนหน้านะคะ ไฟเลี้ยวของเขาจะดีไซน์ให้อยู่ ด้านบนตรงนี้นะคะ ตอนนี้กลับไปอยู่ในโคมไฟหน้า ไฟเดียวกับโปรเจคเตอร์ตรงนี้แล้วนะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของเส้นตรงนี้ค่ะ Super Daylight นะคะ ตรงนี้นะ <laughs> ทำหน้าที่เป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ ก็ ครบเซตนะคะ ในส่วนของ ไฟเลี้ยว ไฟ super daylight แล้วก็ไฟหรี่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นไฟสูงต่ำภายในหลอดเดียวกันเช่นกัน ดีไซน์โคมไฟตัวนี้โฉบเฉี่ยว ล้ำสมัยนะคะ เข้ากับ ปี 2024 ได้ดีมากเนาะ ในส่วนของลวดลาย โคมไฟหน้ารับกับในส่วนของกระจังหน้าได้อย่างลงตัวมากๆสำหรับปีบอดี้ 2024 แต่น่าเสียดายตรงนี้นะคะ เห็นไหมเดี๋ยว <laughs> air curtain ตัวนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะ เพราะว่าคิ้วล้อมาบดบังในส่วนของช่องระบายอากาศตรงนี้ซะงั้นเลย โอเค มาดู detail รายละเอียดของตัวรถกันก่อนนะคะ ตัวนี้ในส่วนของฝากระโปรงดีไซน์ 2024 จะมีความเอิบอิ่ม เป็นชิ้นงานที่หนาขึ้นนะคะทำให้รถของเราดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มองมุมข้างนิดนึงกับตัวนี้นะคะ ใส่คิ้วล้อมาใหม่ คิ้วล้อสีเมทัลลิกกับสีส้มก็ถือว่าตัดกันได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ทำให้คิ้วล้อดูเด่นขึ้นมาทันทีนะ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ มีลักษณะเป็นก้าน V ก้าน V ทั้งหมดอยู่ 6 ก้านด้วยกันนะคะ ดีไซน์ล่าสุด 2024 นะ ล้อด้วยยาง Bridgestone 265/60 R18 นะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบเบรกดิสหน้าดัมหลังเหมือนเดิมค่ะ ช่วงล่างคอร์สปริงอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเอง โลโก้ V-Cross ตัวนี้เป็นโครเมียมมาแล้วนะคะ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกนะจะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลย กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาตรงนี้เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อย เดิมแล้วตัวนี้มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ลูกค้าอยากได้แบบดำด้านก็เลย ใส่เป็นครอบดำด้านให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ใส่เบ้ามือจับดำด้านด้วยถือว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวนะ มาในข้างตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะ เป็นสีอลูมิเนียมนะคะอลอยแบบนี้ตัดกับสีดำนะคะ ถ้ามองมุมด้านข้าง สังเกตสีส้มแบบนี้นะคะ ตัดกับคิ้วล้อสีดำเมทัลลิก ใส่เบ้ามือจับสีดำ มือจับสีดำ แล้วก็บวกกับโลโก้4x4 diff lock ถือว่าหล่อและโดดเด่นไหมคะ ก็ถือว่าหล่อและโดดเด่น ตามฉบับของ อีซูซุมาก ๆ เลยนะคะ <laughs> เอาหล่อจริงหล่อจริงนะคะ มาดูด้านท้ายนิดนึงค่ะ ตัวนี้ไฟท้าย Triple Armor LED 3 เส้นนะคะ มีลักษณะเป็น 3 เส้น LED 1 2 3 ด้านบนนะคะ เวลาเราเหยียบเบรก แสงไฟจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยนะคะทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่ 3 1 2 3 ส่องสว่างได้ชัดเจนค่ะ ให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ สวยงามด้วยนะคะ กระบะท้ายนะคะ ตัวนี้จะดูเอิบอิ่มขึ้น มีชิ้นงานที่ใหญ่ขึ้นนะคะ หนาขึ้นนะลวดลายเส้นสายทุกอย่างใหม่หมด มือจับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ คือใส่เพิ่มเติมนะดำด้านเดิมๆแล้วจะเป็นโครเมียมนั่นเองนะคะกันชนท้ายออกแบบมาให้ขึ้นลงสอง step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะ สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 917,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ ตัวนี้เปิดมาด้านในนะคะ แผงประตูจะตกแต่งด้วยลวดลายของมิมุระดีไซน์นะคะ แผงที่พักแขนตรงนี้ความ หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาตกแต่งตรงนี้เป็นสีดำเงาและดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านในห้องโดยสารนะคะ จะคุมโทนเป็นโทนสีดำนะคะ สวยงามมาก เบาะหนังเป็นเบาะกึ่งหนังแท้นะคะ ดีไซน์ล่าสุดมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อน เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ดีไซน์ 2024 นะคะ เบาะจะมีลักษณะเป็นรู จุดๆนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ดีไซน์ปีกข้างสองข้างยังมีขนาดใหญ่ โอบกระชับนะคะ เวลานั่งจะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control นะคะ เครื่องเล่นตัวนี้นะคะ touch screen ขนาด 8 นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual 3 จุด ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Terrain Command ปกติขับขี่ทั่วไปอยู่ที่2 High สามารถเปลี่ยนเป็น4 High ได้เลยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น 4 Low ก็กดลงแล้วก็บิดนั่นเองค่ะ ถัดมาตัวนี้นะคะสำหรับ 2024 จะเพิ่มเติมในส่วนของระบบ Rough Terrain Mode มาด้วย Rough Terrain Mode จะเป็นระบบที่ช่วยขับขี่แบบออฟโรดเร้าใจมากยิ่งขึ้น สามารถใช้งานควบคู่กับ2 High 4 High หรือ 4 Low เลยก็ได้นะคะทำให้เราขับขี่ระบบขับเคลื่อน4ล้อได้อย่างเร้าใจและมั่นใจยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าทางขรุขระเป็นฝุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ ลองมาใช้งานดูนะ แล้วก็มีระบบ Diff Lock มาให้ด้วยนะคะ Diff Lock ก็จะใช้งานเวลาเราเข้าแบบลุยๆออฟโรดหรือล้อลอยสักข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ ล็อกล้อเพื่อตะกายออกจากสถานการณ์หรือพื้นที่นั้นๆออกมาได้นะคะ ตัวนี้ Diff Lock มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์ระบบเครื่องมือครบครันมากๆสำหรับตัว V-Cross ของเรานะคะ เกียร์นะคะ ตอนนี้เป็น 6 เกียร์นะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้า ช่วงชักสั้นเข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้น รอบๆเกียร์ตรงนี้ตกแต่งด้วยดำเงาและดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้น รุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่คู่หน้าซ้ายขวานะคะ คอนโซลตรงนี้หุ้มหนังมาให้ด้วยเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ตรงนี้ตกแต่งด้วยลวดลายของมิมูล่าดีไซน์ถือว่าหล่อมากๆเลยนะ หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วเพราะเป็นเกรด Z เนาะ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้นะคะ เปิดปิดระบบ ESC TCS เป็นปุ่ม ควบคุมการทรงตัวของตัวรถและควบคุม ล้อหมุนฟรีนั่นเองนะคะ ตัวนี้ถือว่าจบหล่อมากๆ คันนี้ราคาอยู่ที่ 917,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทัก inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบายค่ะ